มาดูกันต่อนะ ตะลุยโจทย์เข้าม.4 นะตะลุยโจทย์เตรียมเข้าม.4 วันนี้คลิปนี้จะเป็นข้อสอบเข้าเตรียมอุดมนะเป็นข้อสอบเข้าเตรียมอุดมปี 2552 นะอันนี้ยังเป็นโจทย์ของเตรียมอุดมซึ่งสมัยนั้นนะข้อสอบจะไม่ยากเท่าสมัยนี้แต่ว่าเด็กๆจะต้องรู้ไว้เป็นพื้นฐานนะเป็นแนวโจทย์นะเป็นแนวโจทย์เด็กๆจะต้องรู้ไว้เป็นพื้นฐานถ้าเกิดเด็กๆไปสอบเข้าสถาบันอื่นที่ไม่ใช่ข้อสอบเข้าเตรียมอุดมเนี่ย โจทย์พวกนี้มีโอกาสออกได้ทั้งนั้นเลยนะถ้าเด็กๆรู้เอาไว้เนี่ยเด็กๆจะได้เปรียบคนอื่นนะ โอเคข้อนี้เรามาดูกันซิว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรนะเป็นข้อสอบปี 52 นะข้อสอบปี 52 เป็นเรื่องของระบบเลขฐานนะระบบเลขฐานซึ่งยากไหมไม่ยากแต่อาจจะเสียเวลานิดนึงนะเสียเวลานิดนึงแต่มันไม่ยากมากนะเรามาดูกันว่ามีวิธีคิดอย่างไรนะเขาบอกว่าไงเขาบอกว่า 3,000 เฮ้ยไม่ใช่32413ฐาน8ให้เปลี่ยนให้เป็นเลขฐาน12นะจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ในฐาน12นะมันมีวิธีคิดนะเด็กๆหลายๆคนก็น่าจะคิดออกนะแต่เด็กๆหลายๆคนอาจจะลืมแล้วเอ้ยวิธีการแปลงฐานแปลงอย่างไรนะวิธีการแปลงฐานแปลงยังไงครูจะบอกวิธีพื้นฐานเลยนะ วิธีการก็คือนะการที่เราจะแปลงจากฐาน8เป็นฐาน12จริงๆมันก็มีวิธีนะแต่ครูว่าหลายๆคนอาจจะสับสนนะครูแนะนำวิธีการง่ายๆวิธีหนึ่งก็คือการเปลี่ยนฐาน8ให้เป็นฐาน10ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนฐาน10ให้เป็นฐาน12นะครูจะสอนทั้ง2แบบเลยนะเหมือนกับว่าข้อนี้เราจะรู้วิธีการแปลงฐานอื่นๆให้เป็นฐาน10แล้วก็แปลงฐาน10ให้เป็นฐานอื่นๆพร้อมกันนะอ่ะเรามาดูกันวิธีการแปลงฐาน8ให้เป็นฐาน10นะเราจะทำยังไงอ่ะเรามาดู3 2 4 1 3 ฐาน8เวลาเขียนเป็นเลขฐาน8นี้เด็กๆจำเอาไว้เลยนะมันก็คืออะไรมันก็คือตัวเลขตัวหน้านะอย่างเงี้ยนะหลักนี้นะหลักนี้เป็นเลข3แล้วก็คูณกับตัวนี้คือเลขฐานเราใช้ฐานอะไรอยู่เราใช้ฐาน8มันก็จะเป็น8แล้วยกกำลังอะไรนะตรงนี้คือยกกำลัง0ยกกำลัง1ยกกำลัง2ยกกำลัง3ยกกำลัง4ตามหน่วยของมันเลยนะ1 2 3 4แล้วก็5เพราะฉะนั้นตัวนี้ โทษที 0 1 2 3 4 นะ โทษทีนะตัวนี้คือ3คูณ8ยกกำลัง4บวกด้วยตัวต่อไปคืออะไร2 2นี้คูณด้วย8นะอย่าลืมนะทุกตัวต้องเป็นฐาน8ยกกำลังอะไร0 1 2 3ยกกำลัง3แล้วก็บวกกับอะไรบวกกับ4คูณด้วย8ยกกำลัง2แล้วก็บวกกับ1คูณด้วย8ยกกำลัง1แล้วก็บวกกับ3คูณด้วย8กำลัง0นะแล้วเราก็มาคิดเลขนะแล้วเราก็มาคิดเลขอ้าวเด็กๆไปคิดเอาเองนะคิดเอาเอง8กำลัง4ได้4096นะครูคิดมาเรียบร้อยแล้วนะตัวนี้ก็เท่าไหร่เอ่ย512แล้วก็บวกด้วย4คูณ64นะแล้วก็บวกด้วย8แล้วก็บวกด้วย3ผลออกมาได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเด็กๆผลออกมาได้ 13,579 อันนี้ฐาน10ละฐาน10เนี่ยเราไม่ต้องใส่เลขฐานแต่ถ้าเป็นฐานอื่นเราต้องใส่เลขฐานนะขั้นตอนถัดไปตอนนี้คือเราแปลงฐานอื่นๆให้เป็นฐาน10เทคนิคก็คืออะไรให้เอาตัวเลขนี้แล้วมาคูณกับฐานฐานยกกำลังอะไรนะยกกำลังอะไรให้เรานับอย่างนี้นะนี่เรานับยกกำลัง0ยกกำลัง1ยกกำลัง2ยกกำลัง3แล้วก็ยกกำลัง4ตัวสุดท้าย ทันไหมนะหลักการเหมือนกันถ้าตรงนี้เป็นฐาน6นะถ้าตรงนี้เป็นฐาน6ก็จะเหมือนกันเลยคือ3คูณ6ยกกำลัง4บวก2คูณ6ยกกำลัง3เนี่ยไล่ไปเรื่อยๆนะผลที่ออกมาจะได้เป็นเลขฐาน10คราวนี้เราจะแปลงเลขฐาน10ให้เป็นฐานอื่นๆนะวิธีการก็ไม่ยากนะวิธีการถ้าเด็กๆจำวิธีการได้นะเด็กๆก็ไม่มีปัญหาละเรื่องนี้นะ วิธีการแปลงฐาน10ให้เป็นฐานอื่นๆเทคนิคคืออะไรเรามาดูกันครูเลื่อนนิดนึงนะตอนนี้เราต้องการแปลง1 3 5 7 9ให้เป็นฐานอื่นๆถ้าเกิดเราต้องแปลงการให้เป็นแปลงให้เป็นฐานไหนได้เด็กๆจำไว้เลยให้เอาตัวเลขนั้นเป็นตัวหารเสมออย่างข้อนี้ต้องการแปลงให้เป็นเลขฐาน12นะแปลงให้เป็นเลขฐาน12เนี่ยเราก็จะใช้12เป็นตัวหารแล้วตั้งหารสั้นนะเราจะใช้12หารไปเรื่อยๆหารยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน12 1 12เหลือเศษ1ก็10กลายเป็น15 12 1 12เหลือเศษ3 3 17 12 3 3 16เหลือเศษ1 13 12 1เป็น12คราวนี้เหลือเศษเท่าไหร่เอ่ยเหลือเศษ7ใส่อย่างนี้ก่อนเลยนะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอย่างอื่นเสร็จปุ๊บ ออกไปเรื่อยๆหารไปเรื่อยๆนะ12 9เป็น108เหลือ5 51 12 4 48 48ลบ ออกจาก 51 เหลือเศษอะไร เหลือเศษ 3 ต่อไปเรื่อยๆนะ ต่อไปเรื่อยๆ 12 อะไรเอ่ย 12 7 เป็น 84 เหลือเศษอะไร เหลือเศษ 10 นะ ถ้าเกิดตัวนี้มีค่าน้อยกว่าตัวหารแล้วหยุดนะ หยุดเสร็จปุ๊บ ต่อไปทำยังไงเล่านะคำตอบของเราจะอยู่ตรงไหนเล่านะคำตอบของเราเราจะเอาตัวเลขพวกนี้ ตัวนี้ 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 มาเขียนเรียงขึ้นอย่างนี้ เขียนเรียงขึ้นอย่างนี้นะ ก็คือเป็นเลขอะไร เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นเลข 7 แล้วสังเกตเศษ 10 นิดนึงนะเด็กๆนะ ตัวเลขฐาน 10 เนี่ยนะ มันจะมีเลข 0 ถึงเลข 9 เรียกเป็นเลขฐาน 10 แต่ถ้าเกิดเป็นเลขฐานที่มากกว่าฐาน 10 เราจะเรียกนะ เราจะมีสัญลักษณ์แทนเลขที่มันมากกว่า 9 เด็กๆต้องจำนิดนึงนะ ก็คือถ้าเริ่มจาก 10 เนี่ย เราจะใช้ตัวภาษาอังกฤษตัวใหญ่ 11 ก็จะใช้เป็นตัว B 12 ก็จะใช้เป็นตัว C 13 ก็จะใช้เป็นตัว D dog 14 ก็จะใช้เป็นตัว E แล้วก็ 15 ใช้เป็นตัว F เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นเลขฐาน 12 นะ เลขฐาน 12 เนี่ยนะ มันก็จะ มีตัวเลขก็คือตั้งแต่ 0 ถึง 9 แล้วเลข 10 ก็คือ A เลข 11 ก็คือ B แค่นั้น เลขฐาน 12 จะมีถึง B ถ้าเลขฐาน 16 จะมีถึง F นะ เลขฐาน 16 จะมีถึง F เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นเลขอะไรนะ ตัวต่อไปเมื่อกี้เราบอกว่าเลข 7 แล้วก็เลข 10 เลข 10 ก็ต้องแทนด้วยอะไร ต้องแทนด้วยตัว A แล้วก็ต่อไปก็เป็นเลข 3 แล้วก็เลข 7 ฐานอะไรเอ่ย ฐาน 12 นะ ฐาน 12 ก็จะได้คำตอบของข้อนี้ตัวเลขนี้เด็กๆไม่ต้องจำนะ ให้รู้วิธีการดูว่าดูยังไงก็พอแล้ว เด็กๆไม่ต้องไปนั่งไล่จำหรอก เพราะมันไม่ยากนะ มันไม่มีอะไรยาก เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบของเราก็คืออะไร 3 2 4 1 3 ฐาน 8 เวลาแปลงให้เป็นฐาน 10 จะได้ 13,579 13,579 แปลงให้เป็นฐาน 12 โดยวิธีนี้จะได้เท่ากับอะไร ได้เท่ากับ 7a 3 7 ฐาน 12 นะ 7a 3 7 ฐาน 12 ก็คือข้อ 1 นะ โอเคไหมเด็กๆนะเรื่องนี้นะครูบอกเด็กๆนิดนึงนะเด็กๆฝึกเอาไว้เถอะถ้าเกิดมันออกข้อสอบมาเรื่องนี้ถือว่าไม่ยาก สำคัญคือเด็กๆจะคิดเลขผิดตรงนี้อาจจะคิดเลขช้านิดนึงนะถ้าเด็กๆคิดเลขเร็วข้อนี้ไม่น่ายากนะแล้วถ้าเกิดเราคิดเลขไม่พลาดอะไรง่ายๆเนี่ยข้อนี้น่าจะเป็นข้อที่เราน่าจะได้คะแนนนะโอเคนะครับนะอย่าลืมกลับไปลองทบทวนแล้วฝึกทำดูนะเรื่องนี้ไม่ยากมากนะไม่ยากมากเด็กๆควรจะเก็บคะแนนข้อนี้ให้มันได้โอเคนะครับเดี๋ยวไปเจอกันข้อถัดไป